วิจริงเหรอ ใครซักวะ มาเอามาจูบกันเลยดีกว่า <laughs> ทางไหนอะ ขอจูบทีนึงได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะเพื่อนจะอาเจียนนะคะขอบคุณยุทธมากนะคะขอบคุณค่ะนะคะที่ซักเสื้อให้นะคะเราว่าแล้วเราดมๆแล้วรู้สึกว่ากลิ่นดีนะคะ โอ้โหน่ารักมากเลย ขอบคุณใครอีกขอบคุณใครอีก เจ้ามีเจ้ามาด้วยเหรอคะงานนี้โอ้โหเดี๋ยวเราต้องใช้คำราชาศัพท์ ระวังนะคะเดี๋ยวผีผลักนะนิดนะ ช่วงนี้ยิ่งหิวอยู่ด้วยนะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะเราได้มาร่วมประสบการณ์ที่ดี ดีใจมากยังไม่ได้เลิกงานที่ลุกขึ้นมาพูดเพราะว่าเขาบอกว่า
แล้วมาจากไหนวะเนี่ยมาพูดเอาพูดเอาเนี่ย
ให้มีพิธีการหน่อย ถ้าจำได้อ๋อจำ
ชื่ออะไรเอาตั้งแต่สมัยเรียนนะเว้ยไม่เอาชื่อ
<laughs> พูดไม่ได้พูดไม่ได้เขาไม่พูด
สายันวังเวง
เขาไม่พูด เขาไม่พูดเขาบอกเดี๋ยวตาย
อ๋อเหรอ
ก็รอดนะก็รอดมาได้เรามาจากสุพรรณตั้งใจมาจริงๆทุกปีตั้งใจมาแต่มันมีภารกิจจริงๆก็เลยมาไม่ได้นะคะ โดนสั่งก็ต้องไปเพราะเราเป็นทหาร ของพระราชานะต้องไปนะเป็นรั้วของชาตินะคะต้องไป แต่วันนี้ดีใจมากที่ตัดสินใจว่ายังไงก็มาเอาแม่มาด้วยแม่มานอนเฝ้าอยู่นะ ดีใจที่มาเจอเพื่อนๆและก็เชื่อว่าทุกคนก็ดีใจใช่ไหมล่ะ เพราะเราร่วมประสบการณ์กันมามีทั้งดีทั้งไม่ดีส่วนใหญ่ก็จะไม่ดี <laughs> ใช่ไหมทุกคนน่ะเรารู้จักทุกคน ทุกห้อง จำได้แต่ถ้าบอกว่าจำไม่ได้มั่งเพราะว่าเพื่อนหล่อขึ้นสวยขึ้นเราจำไม่ได้หน้าตาเปลี่ยน ใช่ใช่ อย่างหมีนี่เราเห็นปั๊บเราจำได้เลย เพราะว่าหน้าแย่มาแต่เด็กนะ <laughs> โอ้โหมันไม่ได้ยิน เราขออนุญาตเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะคะได้ลุกมาพูดอะไรเพราะเรามีสติอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเข้าไปนะคะเรามีสติ ขอตัวแทนเป็นตัวแทนเพื่อนๆทำสิ่งที่พวกเราเนี่ย ตั้งใจทำถ้าไม่มี จริงๆทุกท่านมา หลายท่านบอกว่าจะมาแต่ก็เชื่อว่าคงจะติดภารกิจอาจารย์หลายท่านแต่เราก็ยังติดต่อวันนั้นเราไปกราบอาจารย์เบญจนีจำอาจารย์เบญจนีได้ไหมคะ อาจารย์เบญจนีบุญอกสอนเกษตร คนใต้คนใต้ เราก็ไปเจออาจารย์เป็นผอ.อยู่อ่าวใหญ่วิทยาคาร นะคะ
เบญจนีนามสกุลอะไร
บุญอก เบญจนีบุญอก อาจารย์เบญที่คนใต้ตัวเตี้ยๆน่ะ สอนเกษตรสอนเกษตร
อ๋อรู้
นะอาจารย์เขาก็อยู่ที่นั่นและอาจารย์อีกหลายท่านที่เราได้เจอ อย่างอาจารย์ปิยวดีนี่เราก็ได้เจออาจารย์สมก็ได้เจออยู่นะคะ
โอ้ยนี่เจอทุกปีพ่อทุกสถาบัน
ตอนแรกก็จะไม่มาแต่เห็นลูกศิษย์ตั้งใจ พวกเราตั้งใจ และเชื่อว่าถ้าเรายังตั้งใจกันอยู่รวมใจกันได้เนี่ย สิ่งดีๆมันจะเกิดเพราะเพื่อนเราเนี่ยตอนนี้อยู่ในหลายวงการ เราช่วยกันหลายวงการจริงๆอันนี้ก็นางแบบเนี่ยอันนี้ก็นางเอกนะคะ ถ้าเราช่วยกันอ่ะเราช่วยกันทำสิ่งดีๆมันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ค่ะฉันเป็นนางร้ายค่ะ ก็ถือโอกาส นี้ ได้ทำสิ่งดีอีกครั้งหนึ่งแม่มายังคะ
แมว ได้ข่าวว่าเก่งอังกฤษช่วยแปลที่พูดมาทั้งหมดเป็นอังกฤษให้ฟังหน่อยดิ
โอ้สบายมากมึงฟังรู้เรื่องหรือเปล่าแค่นั้นแหละโอเค
เข้าใจไปตั้งแต่แรกแล้ว
อยากฟังจริงๆใช่ไหม
อยากฟังภาษา
เอาสอนภาษาอังกฤษนะคะ
เอ อ
ใครอยากทำค่ายของภาษาอังกฤษนะคะโฆษณานะคะทำได้หมดนะคะ อยากฟังจริงไหมเนี่ย
เอาตั้งใจขนาดนี้
คนอื่นเขาอยากฟังเปล่า Alright. If you would like to listen, I will speak in English, but you need to translate again in Thai. If you can translate in Thai, I will speak English all the time because I use English a lot. กูพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาค่ะ งั้นถ้าเราพูดอังกฤษแกแปล ถ้าแกแปลได้กูจะพูดอังกฤษ
กูน่าจะโอเคคำเดียวแหละ
ค่ะโอเคอย่าไปพูดเลยนะอ่ะ
ไม่กูเห็นแล้ว
แม่ยังไม่มางั้นเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนๆหลายคนมองกันแล้วก็จำกันไม่ได้ ขออนุญาตแนะนำตัวชื่อจริงชื่อเล่น ห้อง ไม่ได้บางคนจำไม่ได้กูยังจำไม่ได้เลยนะคนเนี้ย รอแม่แป๊บหนึ่งอ่ะยืนค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใครวะ
อ่ะทายก่อนใครทายถูกให้
วิโรจน์อุตาคม
เอาคนนี้ก่อน อ่ะ คนนี้ชื่ออะไรเพื่อนห้องเดียวกันห้ามตอบ อาจารย์จำไม่ได้แล้วอาจารย์แก่แล้ว อ้าวชื่ออะไร อ่ะตอบมา มันทายไม่ถูกเห็นปะล่ะเรายังทายไม่ถูกเลย ไอ้หนุ่มไอ้สมเกียรติตอบมา ใคร เอาจริงๆเห็นปะล่ะ มันสวยไงนะพงศิลป์เธอตอบได้ปะล่ะเธอเมาแล้วเธอตอบได้ปะล่ะเออตอบไม่ได้เห็นปะ อ่ะจริงๆอ่ะพูดเลย เห็นไหมไอ้เจี๊ยบให้ทายอ่ะมันจำไม่ได้ เพื่อนสวย
เอาคนที่คุณจำไม่ได้ไปบอก
เดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อนอ่ะ
ชื่อก้อยนะคะชลชื่นเอี่ยมพินห้อง3/4ค่ะ
แต่จำมันไม่ได้ นั่นไงกูบอก 3/4ก้อยชนละชื่นมาย้ายมาทีหลัง
แมมสุจิตา
นี่เอาคนไม่ได้ต้องแนะนำรออาจารย์
แบมสุจิตา3/3ค่ะ
มีหน้าเหมือนเดิมเป๊ะแมมสุจิตา3/3คนสักมึงมั่ง เอาชื่อเลยเขาอยากใหม่
วาสนาวงแก้วมาค่ะ
เปลี่ยนชื่อ ไม่มีแล้วชื่อลิน เปลี่ยนนามสกุล นามสกุลเปลี่ยนมา5 ครั้งแล้ว ยังล้อเล่นห้องอะไรห้องอะไร อุ้ยมันจำห้องมันเองไม่ได้ ไอลินอยู่ห้อง4ไอลินอยู่ห้อง4ไอลินจำได้เลยอ้าวคนนี้
กลัวเพื่อนไม่เห็นหน้า3/2ชื่อแดงนิสาสมพงษ์สวัสดิ์
จะรู้ไวกันหมดเลยเนาะตอนนี้จำไม่ได้ ชื่อจริงๆเมื่อก่อนที่เรารู้จักกันชื่อจิตราวังบอน ใช่ไหมชื่อเจี๊ยบแต่ว่าชื่อในวงการตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ชื่อชวพรวังบอนนะคะ กำลังจะเปลี่ยนนามสกุลนะคะไม่ใช่นะ ไปใช้นามสกุลแม่ตอนนี้เป็นนามสกุลพ่ออยู่
คือเพื่อนเนี่ยไม่ได้จะแต่งงานยังโสดอยู่และนิสัยดีมาก พูดเลยนิสัยดีมาก โสด ย้ำโสด มีใครโสดไหมเนี่ยมีใครโสดไหมเนี่ยโสดโปรดจีบโอ้โหน่ารักจังเลย เห็นแล้วเหนื่อยแทน เห็นแล้วเหนื่อยแทนอ้าวคนต่อไปค่ะแม่เลี้ยงค่ะเชิญแม่เลี้ยงค่ะ
ตอนนี้แม่จะเลี้ยง แรม จะแรมน้อยบนนามสกุลยังเดิมอยู่นะ
แต่มีลูก
ตอนนี้ ชื่อในวงการกาญจนัน
การจนาน้อยบน
3/3โอเคจำได้อยู่ไหมจำได้ป่ะ จำได้
แม่เลี้ยงทำพลอยอยู่นะแม่เลี้ยงไปนำเข้ามาจากแอฟริกานะคะใครสนใจก็บอกนะคะ เอาคนนี้3/3มาเยอะ3/3มาเยอะ ส่วนใหญ่ 3/3 ไป 3/4 จะตีกันนะคะ 3/3 ไม่ต้องยืนหรอกนะ 3/2 3/2 3/1 แกไม่เยอะ 3 ตีกันแล้ว